สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่รวิชญ์อีกเช่นเคยนะครับในรายการติวคณิตไปกับพี่รวิชญ์ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่รวิชญ์นะครับจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเรื่องที่พี่จะมานำเสนอน้องๆในวันนี้นะครับเป็นเรื่องการพิสูจน์ทฤษฎีบทค่ารากที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูลักษณะของสมการพหุนามกันก่อนครับ ครับสำสำหรับสมการพหุนามนะครับจะมีสัมประสิทธิ์ของทุกเทอมนะครับเป็นจำนวนตรรกยะนะครับซึ่งสามารถจัดในรูปของฟังก์ชันได้ดังนี้ครับ f(x) เท่ากับ an x ยกกำลัง n บวก an ลบหนึ่ง x ยกกำลัง n ลบหนึ่งบวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึง a ศูนย์และจับเท่ากับศูนย์ครับซึ่ง ai นะครับจะเป็นจำนวนเต็มและ i นะครับมีค่าเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆจนถึง n แล้วเราก็จับสมการ f(x) นี้นะครับเท่ากับศูนย์เพื่อเตรียมการแก้สมการหาค่ารากนั่นเองครับซึ่งค่ารากนะครับเป็นได้ทั้งจำนวนตรรกยะจำนวนเต็มหรืออาจจะไม่เป็นจำนวนเต็มหรืออาจจะไม่เป็นจำนวนตรรกยะก็ได้ครับผม สำหรับทฤษฎีบทที่หนึ่งนะครับเขาบอกไว้ว่ากำหนดให้ f(x) นะครับเท่ากับ anx ยกกำลัง n บวก an ลบหนึ่ง x ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบวก a ศูนย์นะครับเป็นพหุนามใน x degree n นั่นก็คือเป็นพหุนามที่ติดตัวแปร x และมีดีกรีเป็น n และก็ลดระดับไปเรื่อยๆนะครับเมื่อ a ศูนย์ a หนึ่ง a สองนะครับจนไปถึง an นะครับเป็นจำนวนเต็ม แล้วเขาเชื่อมด้วยความหมายถ้าแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้า c นะครับเป็นจำนวนเต็มและ c เป็นค่ารากของสมการ f(x) เท่ากับศูนย์ แล้ว a ศูนย์จะหารด้วย c ลงตัวซึ่งตัวสีแดงที่พี่เมคไว้ให้น้องนะครับคือเป็นบทที่เราจะต้องพิสูจน์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่จะขอแปลทฤษฎีบทในข้อนี้ให้น้องๆฟังก่อนนะครับซึ่งทฤษฎีบทในข้อนี้นะครับเขาบอกไว้ว่าเรามีสมการพหุนามไม่ว่าจะเป็นสมการพหุนามที่มีดีกรีอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งสุดท้ายนะครับมันจะมีจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งนั่นก็คือ a ศูนย์ ดังนั้นเราก็จะมีคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งคือตัว c เราจะเอา c นั้นนะครับไปหาร a ศูนย์ได้ลงตัวนั่นเองครับ เรามาดูบทพิสูจน์ครับ เขาบอกว่าเพราะว่า c เป็นค่ารากของสมการ f(x) เท่ากับศูนย์นี่คือเราอ้างตามทฤษฎีบทที่เขาให้มา จะได้ fc เท่ากับศูนย์ดังนั้นแล้วครับเราก็จะแทนค่า x เท่ากับ c นะครับในสมการพหุนามนะครับแล้วเราก็จะดึงตัวร่วม c ออกมาน้องๆจะเห็นไหมครับว่า จาก c ยกกำลัง n จะเหลือ c ยกกำลัง n ลบหนึ่งจาก c ยกกำลัง n ลบหนึ่งจะเหลือเป็น c ยกกำลัง n ลบสองนะครับไปเรื่อยๆนะครับเป็นบวก a หนึ่งแล้วเราย้ายนะครับลบ a ศูนย์ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเท่ากับลบ a ศูนย์ แล้วเราก็อ้างจากทฤษฎีบทเลยนะครับว่าเนื่องจาก a ศูนย์ a หนึ่ง a สองนะครับไปเรื่อยๆจนถึง an เป็นจำนวนเต็มและ c นะครับที่เป็นค่ารากก็เป็นจำนวนเต็มด้วยตามที่ทฤษฎีบทเขาได้แจ้งมา นั่นคือเราจะได้ว่าไอตัววงเล็บใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆนั้นก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มเหมือนกันและลบ a ศูนย์ก็จะเป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า a ศูนย์นั้นหาร c ได้ลงหารด้วย c ได้ลงตัวอย่างแน่นอนครับ เราไปดูทฤษฎีบทต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับทฤษฎีบทที่สองนะครับเขาบอกไว้ว่าถ้า a เป็นจำนวนเต็มใดๆและ c คือค่ารากที่เป็นจำนวนเต็มของสมการพหุนาม f(x) เท่ากับศูนย์นะครับเขาบอกไว้ว่าแล้ว c ลบ a นั้นจะหาร fa ลงตัว สำหรับทฤษฎีบทข้อนี้นะครับพี่จะแปลไว้แปลไว้ว่า เมื่อเรานะครับมี c เป็นค่ารากของสมการ และเรามี a ที่เป็นค่าที่ไม่ใช่ค่าราก แต่เราแทน a ด้วยอะไรก็แล้วแต่ในสมการพหุนามนั้น แล้วเราเอา c ตั้งลบด้วย a มันจะหาร fa ได้ลงตัวนั่นเองครับ สำหรับบทพิสูจน์นะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ fx นั่นก็คือเป็นรูปของสมการพหุนามทั่วไปที่พี่ได้แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมครับ เป็นพหุนามใน x degree n เมื่อ a ศูนย์ไปจนถึง an นั้นเป็นจำนวนเต็มและ c ก็เป็นจำนวนเต็ม ซึ่ง c นั้นเป็นค่ารากของสมการ fx เท่ากับศูนย์เห็นไหมครับพี่อ้างจากทฤษฎีบทที่หนึ่ง ดังนั้นเราจะได้ว่า fx เท่ากับ x ลบ c คูณกับ f หนึ่ง x เมื่อ f หนึ่ง x นั้นเป็นพหุนามใน x degree n ลบหนึ่งที่มีสัมประสิทธิ์ทุกเทอมเป็นจำนวนเต็ม อันนี้คือเข้าจากทฤษฎีบทที่หนึ่งเหมือนกัน เมื่อเราแทนค่า x เท่ากับ a นะครับ เราจะได้ว่า fa นั้นจะเท่ากับ a ลบ c คูณกับ f หนึ่ง a เท่ากับ แล้วเราก็ดึงตัวเครื่องหมายลบออกใช่ไหมครับ ก็เหลือเป็นลบวงเล็บ c ลบ a คูณกับ f หนึ่ง a เนื่องจากเราได้ว่า a กับ c นั้นเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จะได้ว่า fa ลบด้วย c ลบ a นั้นก็จะเป็นจำนวนเต็มด้วย แล้วก็ f หนึ่ง a ก็จะเป็นจำนวนเต็มด้วย ดังนั้นนะครับเราจึงสรุปได้ว่า c ลบ a นั้นหาร fa ได้ลงตัวอย่างแน่นอน เพราะเป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนั่นเองครับ ครับสำหรับทฤษฎีบทที่สามนะครับเขาบอกไว้ว่ากำหนดให้ fx เท่ากับศูนย์เป็นสมการพหุนามใน x degree n โดยมีสัมประสิทธิ์ทุกเทอมเป็นจำนวนเต็ม ถ้า ca เป็นจำนวนเต็มใดๆ และ fa นั้นหาร c ลบ a ไม่ลงตัว แล้ว c จะไม่ใช่ค่ารากของสมการ fx เท่ากับศูนย์ ซึ่งทฤษฎีบทนี้นะครับจะเป็นทฤษฎีบทกลับของทฤษฎีบทที่สองนะครับ เขาบอกไว้ว่าถ้ามันหารลงตัวแปลว่ามันเป็นค่ารากของสมการ แต่ถ้ามันไม่หารลงตัวนั้น มันก็คือไม่ใช่ค่ารากของสมการนั่นเอง มันเป็นบทกลับซึ่งกันและกันนั่นเองครับ เรามาดูบทพิสูจน์นะครับว่า เพราะว่า fx นะครับมีสัมประสิทธิ์ทุกเทอมเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้น fa ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยถูกไหมครับ เนื่องจาก fa หารด้วย c ลบ a ไม่ลงตัว โดยทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ เขาบอกไว้ว่า fa จะเท่ากับ c ลบ a f หนึ่ง a บวก r เมื่อ r เป็นค่าคงที่ที่ไม่ใช่ศูนย์ ค่าคงที่ที่ไม่ใช่ศูนย์นั่นก็คือ r เป็นสี่นั่นเองครับ ถ้า r เป็นศูนย์นั้นมันจะหมายความว่ามันหารลงตัวใช่ไหมครับ แล้วเราแทน a เท่ากับ x นะครับ เราจะได้ว่า fx เท่ากับ c ลบ a f หนึ่ง x บวก r จึงสรุปได้ว่า c ไม่ใช่ค่ารากของสมการ fx เท่ากับศูนย์ เพราะว่ามันมี r นั่นไงครับ เพราะ r ไม่ใช่ศูนย์ เพราะ r เป็นสี่ดังนั้นมันก็เลยหารไม่ลงตัวนั่นเองครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอจบการสอนเรื่องทฤษฎีบทค่ารากของที่เป็นจำนวนเต็มไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้น้องๆนะครับ ได้ไปฝึกฝนกับการแก้สมการเพื่อหารากคำตอบของสมการพหุนาม และนี่ก็จะทำให้น้องนะครับ ได้รู้ที่มาของค่ารากที่เป็นคำตอบของสมการพหุนามนั่นเองครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย